สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยพามาชมที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะคะ อยู่ที่กรุงเทพค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านกฤษดานคร ยี่สิบ นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างพุทธมณฑลสายสองและพุทธมณฑลสายสามนะคะ อยู่ช่วงกึ่งกลางติดกับถนนบรมราชชนนีนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินถมแล้วนะคะ สูงกว่าถนนนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ หน้ากว้างติดถนนนะคะ สิบเจ็ด เมตรนะคะ โดยประมาณค่ะ แล้วก็ลึกลงมานะคะ สิบสาม เมตร ที่ดินทำหลักหมุด รางวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีให้เห็นเลยหลักเขตเรียบร้อยชัดเจนนะคะ ซ้ายขวาทั้งหมดสี่ด้านค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะคะ แล้วก็เป็นที่ดินผังสีเขียว โครงการมีรปภนิติบุคคลนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีเพื่อนบ้านดีแน่นอนนะคะ โครงการนี้ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนเส้นบรมนะคะ ประมาณเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ อยู่ตรงเขาเรียกว่าซอยถนนนพรัตน์สิบเก้านะคะ ซอย ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการเดินทางเนี่ยก็จะห่างจากสายใต้ใหม่นะคะ หก กิโลค่ะ เซ็นทรัลปิ่นเกล้า สิบสี่ กิโลนะคะ เซ็นทรัลศาลายา สิบสาม กิโล แล้วก็สนามหลวงสองนะคะ เจ็ดจุดห้า กิโลค่ะ แล้วก็มหาลัยมหิดลนะคะ ศาลายานะคะ เจ็ดจุดเก้า กิโลค่ะ หรือว่าไปตลาดน้ำตลิ่งชันเนี่ยแค่ สิบ กิโลแล้วก็ถึงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เสนอขายอยู่ที่ราคา สองล้านบาทนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ เป็นราคาที่เหมาะสมและราคาถูกนะคะ เพราะว่าเป็นที่ดินในโครงการหมู่บ้าน แล้วก็แถมยังสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ส่วนถนนด้านหน้านะคะ จะกว้าง แปด เมตรนะคะ ถ้าในกรณีซื้อแล้วยังไม่สร้างสิ่งปลูกสร้างในที่ดินนะคะ ค่าส่วนกลางค่านิติบุคคลนะคะ ก็ยังไม่เสียนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าพอซื้อแล้วว่าเราจะเสียเงินค่าส่วนกลางเลยยังนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบกำลังหาที่ดินปลูกบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านที่ดีนะคะ สภาพแวดล้อมดีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า แปด ห้า แปด ค่ะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ